เพิ่งเริ่มหายแพ้ท้องจากเมื่อก่อน ดื่มอะไรไม่ได้เลย กินข้าวไม่ได้ น้ำหนักลดไปสิบโลตอนเริ่มทานได้อยากอาหารก็กินปกติใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ ควรระวังอะไรเป็นพิเศษหรือควรทานอะไรเป็นพิเศษไหม คือถ้าเอาตามคำแนะนำปกติเลยนะคะ ถ้าหากว่าช่วงที่เพิ่งหายจากแพ้ท้องเนี่ย อืม ส่วนตัวหมอนะ ก็กินอะไรได้กินไปก่อนค่ะ ให้ให้เรามีชีวิตแล้วเรามีแรงไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าถึงช่วงที่เรากินได้เยอะ แล้วเริ่มรู้สึกว่าน้ำหนักตัวขึ้นมากเกิน หรือบังเอิญว่าอัลตราซาวด์แล้วเจอเด็กมีขนาดเล็กกว่าปกติกว่าเกณฑ์อะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ก็ค่อยบำรุงก็ได้ อันนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เราทำในตอนนี้ ไม่ว่าเราจะกินอะไรก็ช่าง น้ำหนักตัวเราก็ยังขึ้นตามเกณฑ์ปกติ หรืออาจจะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง แต่เด็กยังมีขนาดปกติอะก็แปลว่าสิ่งที่เรากินตอนเนี้ยคือมันบำรุงลูกได้ประมาณนึงอยู่แล้ว ไม่ต้องไปพยายามทำอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าหมอมีความรู้สึกว่าในคนท้องเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะปัญหาที่น้ำหนักตัวเกินและเป็นเบาหวานอ่ะ เกิดจากการที่คุณแม่ไปพยายามหาอะไรกินเนี่ยแหละ เพราะว่าจริงๆคนท้องไม่ได้ต้องการสารอาหารมากกว่าก่อนท้องมากเท่าไหร่นะคะ ต้องการเพิ่มประมาณแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพียงแต่ว่าสัดส่วนของอาหารที่กินน่ะให้เน้นเป็นโปรตีนนะคะ ให้งดเรื่องของแป้งน้ำตาล ลดลง กินแป้ง เอ่อ กินแป้งน้ำตาลให้น้อยลง กินโปรตีนให้มากขึ้นนะคะ ซึ่งโปรตีนก็มาจากหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไข่ปลาเต้าหู้นะคะ เนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็แล้วแต่ที่เราชอบกินก็เลือกเลือกเอาค่ะ แล้วก็กินผักให้มากขึ้น กินผลไม้บ้าง นิดๆหน่อยๆ ผลไม้ส่วนตัวจริงๆหมอไม่เน้นนะ เพราะว่าคุณแม่หลายคนเป็นเบาหวานจากการกินผลไม้ อืม เพราะว่าผลไม้มีน้ำตาลค่อนข้างสูงนะคะ ก็ไม่ได้ห้ามกินกินได้ แต่ว่าไม่อยากให้กินเป็นหลัก อยากให้กินผักมากกว่านะคะ